ครูคอมคะเนี่ยแฟนของหนูเนี่ยเขาเลิกกับมือที่สามแล้ว แต่เขายังติดต่อกันอยู่ อันดับแรกนะครับหนึ่งครับ คุณโดนโกหกครับเขาเลิกกับมือที่สามแล้วแต่เขายังติดต่อกันอยู่เขาจะติดต่อทำไมถ้ามันเลิกแล้ว แต่นี่เพราะมันไม่เลิกไอ้ที่มันบอกมันเลิก เพราะมันโกหกคุณ มันพยายามทำให้คุณตายใจครับ สองครับเมื่อคุณรู้ว่าเขากำลังโกหกเรา คุณต้องกลับมาถามตัวเองครับ ถามตัวเองให้ชัดว่าธงของความสัมพันธ์เนี่ยต้องการไปต่อไหมหรือต้องการเลิก คุณต้องกลับมาถามตัวเองให้ชัด ถ้าคุณต้องการเลิกคุณเลิกเลย ถ้าคุณต้องการยกให้มือที่สามคุณยกให้ไปเลยครับ แต่ถ้าคุณต้องการไปต่อสามครับ คุณจะต้องกลับมาวางแผนครับ การทำให้สองคนนี้เขาทะเลาะกันเองครับนะครับ เมื่อเขาบอกเขาเลิกกันแล้วนี่นะครับสี่ครับ คุณก็เริ่มถ่ายรูปครับ ครอบครัว happy ครับนะครับขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่คุณยังเลือกฉันมาเอามา วันนี้เรามาถ่ายรูปครอบครัวแบบ happy happy มีความสุขกันหน่อยนะครับโชว์ลงบนโซเชียลมีเดียหน่อย แฟนก็จะไม่กล้าครับ ที่จะปฏิเสธคุณ แต่ถ้าคุณลงไปโชว์ดูเอ้ยฉันรู้แล้วนะว่าคุณยังแอบติดต่อกับมัน คุณจะพลาดทันที เพราะงั้นเนี่ยคือคุณต้องกลับมาวางแผนทำให้สองคนนี้ เขา fight กันเองเขามีปัญหากันเอง แต่คุณไม่ต้องเข้าไปอยู่ในสมการครับเคสของการจัดการปัญหามือที่สามที่ฉลาดที่สุดนะคือคนที่แซงเป็นไม่รู้แซงเป็นไม่รู้อีโนอีเนแซงเป็นไม่ประสีภาษาครับ แต่เบื้องหลังมีการวางแผนอย่างแยบยล นั่นคือคนที่แก้ง่ายที่สุด แต่คนที่ใช้อารมณ์นำหน้าบนกลดาต้องโพสต์ประจานอะไรต่างๆพวกนี้คุณจะแก้ปัญหายากมาก ถ้าคุณอยากให้ครอบครัวเดินหน้าไปได้ครับ โดยเฉพาะคนที่ปรี๊ดแตกง่ายๆนะครับวีนเหวี่ยงง่ายๆโคตรแก้ปัญหายากครับ และเรื่องนี้แนะนำให้ไปเรียนคอร์สสั่งรัก กับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักร่วมด้วยครับนะครับและเผลอๆอาจจะต้องเรียนคอร์ส ยี่สิบเจ็ด วิธีกระตุ้นความอยากร่วมด้วยครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณอยากรักคุณอยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร เก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะ สาม ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ ไลน์ แอดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ